ขอแสดงความยินดีกับน้องๆและขอต้อนรับสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐ แก้วสกุลนะครับปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ กองพัฒนานักศึกษาคอยทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนักศึกษาทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการสนับสนุนในงบประมาณรวมไปถึงเรื่องของทุนนักศึกษานะครับแล้วก็การดูแลสุขภาพอนามัยรวมไปถึงสถานกีฬาที่เราคอยให้บริการเพื่อให้นักศึกษาทุกท่านได้เข้ามาอยู่ในรั้วมหาลัยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่เก๋นะคะ นางสาววารุณีมีมุ่งบุญค่ะ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายแนะแนวการศึกษาและอาชีพ ฝ่ายแนะแนวการศึกษาและอาชีพกองพัฒนานักศึกษาค่ะ สำหรับงานที่พี่เก๋ดำเนินการนะคะ ก็จะเป็นงานบริการให้คำปรึกษาทางจิตวิทยา และให้คำปรึกษาเรื่องทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการเรียนความรักส่วนตัวสังคม เรื่องครอบครัว เรื่องการเงินต่างๆค่ะ สามารถที่จะมาขอรับบริการได้ค่ะ น้องๆ หลายคนที่มารับบริการเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของความรักนะคะ บุคลิกภาพ เรื่องของครอบครัว การเงิน แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตเป็นโรคซึมเศร้าระยะต้นค่ะ ซึ่งจะต้องมีการมาวิเคราะห์โดยพี่เก๋ก่อน แล้วก็จะไปถึงจิตแพทย์ ซึ่งจะดำเนินการวิเคราะห์เชิงลึก แล้วก็ดำเนินการรักษาควบคุมไปกับการดูแลฝึกทักษะต่างๆ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้พร้อมที่จะเรียนรู้ในชีวิตได้ดีขึ้นค่ะ งานแนะแนวการศึกษาและอาชีพนะคะ จะอยู่ที่ชั้น 2 กองพัฒนานักศึกษาค่ะสำหรับผู้ที่จะสนใจติดต่อในเรื่องของการให้คำปรึกษานะคะ น้องๆสามารถที่จะติดต่อได้หลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายด่วนนะคะ 02-549-3024 เพจนะคะ งานบริการให้คำปรึกษา RMUTT และ Facebook ค่ะ ของฝ่ายแนะแนวการศึกษาและอาชีพค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปูนะคะ นางสาวพนิดาสนหอม นักวิชาการศึกษานะคะ ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ฝ่ายแนะแนวการศึกษาและอาชีพกองพัฒนานักศึกษานะคะ พี่ปูนดูแลเรื่องงานพาร์ทไทม์อยู่นะคะ นักศึกษาที่สนใจก็มาติดต่อพี่ปูนได้ค่ะ ในงานพาร์ทไทม์นะคะที่เกี่ยวข้องก็จะมีทั้งงานภายในมหาวิทยาลัย แล้วก็ภายนอกของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งภายในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะทำอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี่แหละ มีระเบียบการเบิกของมหาวิทยาลัย ชั่วโมงละ 40 ครึ่งวันนะคะ150แล้วก็1วันเต็มๆก็ได้300บาทค่ะและงานพาร์ทไทม์นะคะเราไม่ได้มีแค่ภายในมหาวิทยาลัยนะคะเรายังมีภายนอกมหาวิทยาลัยด้วยที่เราทำความร่วมมือกับสถานประกอบการภายนอกนะคะน้องๆก็มีช่องทางเลือกในการหางานทำได้ทั้งภายในและภายนอกนะคะอยากให้มาพบกันมาติดต่อกันแล้วก็มาพูดคุยกันค่ะ ค่ะสำหรับนักศึกษานะคะที่อยากมาทำงานพาร์ทไทม์นะคะให้มาหาพี่ปูนที่ห้องแนะแนวนะคะชั้น2กองพัฒนานักศึกษาอยู่ข้างๆโรงอาหารกลางค่ะเอกสารเบื้องต้นเลยก็คือขอสำเนาบัตรนักศึกษานะคะแล้วก็เขียนเบอร์โทรให้พี่ปูนนิดนึงเนาะว่าเราพี่ปูนจะติดต่อเราได้ยังไงขอเป็นเบอร์ที่ติดต่อได้นะคะโทรไปแล้วรับค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่เก่งนะครับ นายไพรัตน์เถื่อนประดิษฐ์นะครับ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา เป็นเจ้าหน้าที่ประจำฝ่ายแนะแนวการศึกษาและอาชีพกองพัฒนานักศึกษานะครับ หน้าที่การรับผิดชอบจะดูแลเกี่ยวกับศูนย์บริการนักศึกษาพิการนะครับ จะเป็นการดูแลนักศึกษาพิการทั้งหมดที่เข้าศึกษาภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยหลักๆ แล้วพี่จะลงข้อมูลในเพจของศูนย์บริการนักศึกษาพิการ แล้วก็พี่ก็จะลงในไลน์กลุ่มของเครือข่ายนักศึกษาพิการมทรธัญบุรีครับ การติดต่อนะครับก็คือจะมีศูนย์บริการนักศึกษาพิการนะครับ จะอยู่ที่ชั้น 1 กองพัฒนานักศึกษานะครับ แล้วก็จะมีเพจ Facebook นะครับศูนย์บริการนักศึกษาพิการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เบอร์โทรศัพท์นะครับ 025493677 ครับ
สวัสดีครับพี่ออสครับนายสุพจน์ลานนท์ครับผมตำแหน่งนักแนะแนวการศึกษาและอาชีพครับอยู่ฝ่ายแนะแนวการศึกษาและอาชีพกองพัฒนานักศึกษาครับงานที่รับผิดชอบนะครับพี่ออสได้ดูแลโดยตรงก็คืองานเกี่ยวกับการแนะแนวศึกษาต่อครับให้กับน้องๆระดับมัธยมแล้วก็ในระดับมหาวิทยาลัยครับคือน้องๆนักศึกษาปัจจุบันนะครับจะแนะแนวในส่วนของที่เป็นระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกครับแล้วก็ใบประกอบวิชาชีพคุณครูครับผมในส่วนของมหาวิทยาลัยที่มีการจัดเรียนการสอนนะครับน้องๆสามารถมาสอบถามในส่วนของข้อมูลหลักสูตรการเรียนการสอนได้ทุกคณะได้เลยหรือใครมีความต้องการในเรื่องของการทำงานเรียนจบไปแล้วนะครับหรือจะเป็นศิษย์เก่าก็มาสอบถามได้เลยนะครับส่วนมหาลัยก็จะจัดกิจกรรมให้กับน้องๆนักศึกษานะครับทุกชั้นปีนะครับใน1ปีมี1ครั้งครับการจัดนัดพบสถานประกอบการนะครับให้กับน้องๆนักศึกษาที่ใกล้จบการศึกษานั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวนัสนันท์ปุ่นหลังนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา อยู่ฝ่ายสวัสดิการนักศึกษากองพัฒนานักศึกษาค่ะ รับผิดชอบงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา นักศึกษาสามารถติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ของกองพัฒนานักศึกษานะคะ www.sd.rmutt.ac.th หรือเพจ Facebook กองพัฒนานักศึกษา หรือจะมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือกลุ่มไลน์งานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาของ RMUTT ค่ะ สำหรับนักศึกษาที่ต้องการติดต่องานกองทุนกยศนะคะ นักศึกษาสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายสวัสดิการนักศึกษาอาคารสำนักงานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนชั้น 4 ค่ะ เวลาทำการนะคะ 8:30 ถึง 16.30 น.นะคะ ในวันและเวลาราชการ เบอร์ติดต่อก็คือ 02 549 3674 หรือจะติดต่อทางไลน์กลุ่มกองทุนกยศ RMUTT ค่ะ
พี่ป้อมนะคะจารุพันธ์เอี่ยมวิจารณ์ค่ะนักวิชาการศึกษา ฝ่ายสวัสดิการนักศึกษาสังกัดกองพัฒนานักศึกษาค่ะพี่ป้อมดูแลในส่วนของงานทุนการศึกษานะคะจะเป็นทุนให้เปล่าสำหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะปีการศึกษา 2563 นี้นะคะพี่ป้อมจะทำเป็นให้นักศึกษากรอกข้อมูลในระบบออนไลน์นะคะจะเป็นใบสมัครออนไลน์นะคะแล้วจะให้ทางฝ่ายพัฒนานักศึกษาของคณะที่นักศึกษาสังกัดนะคะเป็นผู้สัมภาษณ์นักศึกษาในขั้นตอนต่อไปนะคะ สามารถติดต่อพี่ป้อมได้ที่ฝ่ายสวัสดิการนักศึกษานะคะสถานที่จะอยู่ที่ชั้น 4 ตึกสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะหรือตึกสวทในวันและเวลาราชการค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวดนตรีเพชรลักษณ์นะคะ อยู่ฝ่ายบริการและสวัสดิการนักศึกษาสังกัดกองพัฒนานักศึกษาค่ะ ปฏิบัติงานประกันอุบัติเหตุนักศึกษา กรณีนักศึกษาประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็จะมี 2 กรณี มหาลัยเนี่ยจะทำประกันอุบัติเหตุให้นักศึกษา โดยออกบัตรประกันประจำตัวนักศึกษา ส่วนนี้นักศึกษาสามารถไปใช้บัตรกับโรงพยาบาลในคู่สัญญาของในปทุมเนี่ยได้โรงพยาบาลเอกชนทุกโรงพยาบาลนะคะ โดยใช้บัตรประกันคู่กับบัตรประชาชนคู่กัน โดยไม่ต้องสำรองจ่าย ในกรณีที่นักศึกษาสำรองจ่ายไปนะคะ ก็สามารถเอาเอกสารหลักฐานก็คือ 1 ใบเสร็จรับเงินกับใบรับรองแพทย์ตัวจริง แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนสำเนาบัญชีธนาคารมาเบิกกับมหาลัย แล้วมหาลัยจะเป็นผู้ประสานส่งไปเบิกค่าสินไหมกับบริษัทที่มหาลัยทำประกันให้นักศึกษานะคะ ติดต่อที่ฝ่ายบริการและสวัสดิการนักศึกษา อาคารสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ อยู่ชั้น 4 ค่ะ เบอร์ติดต่อ 02-549-3022 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววีนายุนวงศ์นะคะ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาค่ะ อยู่ฝ่ายสวัสดิการนักศึกษานะคะ กองพัฒนานักศึกษา งานที่รับผิดชอบก็คืองานทหารและนักศึกษาวิชาทหารนะคะ หรือรด.นั่นเองนะคะ จะมีในเคสของการขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารนะคะ การขอผ่อนผันการเข้ารับราชการ การลาศึกษาต่อ ในกรณีนักศึกษาที่โอนย้ายเข้ามาเรียนที่เราใหม่ แล้วจับได้ใบแดงนะคะกับขอลาศึกษาต่อไปต่างประเทศ ส่วนนักศึกษาวิชาทหารนะคะ ถ้านักศึกษาจะสมัครเรียนหรือรายงานตัวชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 ติดต่อที่ฝ่ายสวัสดิการนักศึกษา นักศึกษาสามารถติดต่องานทหาร งานวิชาทหารนะคะ ได้ที่พี่ตั๊กนะคะ พี่จะอยู่ที่อาคารสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนชั้น 4 ฝ่ายสวัสดิการนักศึกษา เวลาทำการคือจันทร์ถึงศุกร์เริ่มตั้งแต่ 8:30 ถึง 16.30 น.นะคะ ติดต่อก็ขอเป็นเวลาราชการนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์วันนักขัตฤกษ์เราไม่เปิดทำการนะคะ เบอร์โทรติดต่อพี่นะคะ 025493674 ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แอนนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายสุขภาพและอนามัยกองพัฒนานักศึกษาค่ะ ภาระงานในฝ่ายคือให้บริการรักษาพยาบาลและเวชภัณฑ์ค่ะ โดยมีห้องพยาบาลจะมีแพทย์มาให้บริการในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 9 โมงถึงเที่ยง ส่วนใหญ่ก็จะมีการให้บริการทำแผลตัดไหม การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และบริการ รถพยาบาลในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินในมหาวิทยาลัยค่ะ คอยรับส่งนักศึกษาที่บาดเจ็บ หรือได้รับอุบัติเหตุฉุกเฉินค่ะ สามารถเบิกกระเป๋ายาและเวชภัณฑ์ต่างๆได้ค่ะ เบิกกระเป๋ายาสำหรับงานกิจกรรมต่างๆของนักศึกษา หรือโครงการต่างๆ การขอยาและเวชภัณฑ์หรือกระเป๋ายานะคะ สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ทางเว็บไซต์ของกองพัฒนานักศึกษาได้เลยค่ะ ห้องพยาบาลนะคะจะบริการนักศึกษาและบุคลากรฟรีค่ะ เวลาทำการนะคะ ห้องพยาบาลจะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้บริการตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะอรสาโคชศรีนะคะ หัวหน้าฝ่ายกีฬานะคะ กองพัฒนานักศึกษาค่ะ งานที่รับผิดชอบนะคะ ก็คืองานเกี่ยวกับจัดการแข่งขันกีฬา บริการสถานการกีฬาของมหาวิทยาลัยค่ะ หลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับนักศึกษา ในการยืมอุปกรณ์กีฬาเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มว่าในการจัดการแข่งขันเนี่ยน้องต้องใช้อุปกรณ์กีฬาอะไรบ้าง เราจะเตรียมไว้ให้พร้อมเลย ยกเว้นถ้าบางอย่างอุปกรณ์ที่ต้องใช้ส่วนตัวเช่นนกหวีดอะไรเงี้ยเราจะไม่มีให้ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ทางด้านเทคนิคกีฬาเนี่ยทางมหาวิทยาลัยทางฝ่ายกีฬาเนี่ยจะมีเตรียมไว้ให้ยืมค่ะ เปิดให้ยืมเนี่ยถ้าช่วงเย็นๆเนี่ยจะเป็นช่วง4โมงถึง6โมงเย็นก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้น อันนี้คือไปซ้อมทั่วไป แต่ว่าถ้าเกิดไปแข่งสำหรับนักศึกษาแต่ละคณะเนี่ยให้เขามาเอาก่อน1วันแข่งขัน สมมติจะแข่งวันที่1น้องก็มาวันที่31หรือวันที่30เนี่ยมาก่อนวันหนึ่งจะได้เตรียมไว้ให้พร้อม1อาทิตย์ก่อนจัดการแข่งขัน ก็มาดูว่าสนามเราว่างไหมอะไรไหมหรือถ้าเกิดว่ามันไม่ว่างมีปัญหาเนี่ยเราจะได้ขยับเพื่อให้มันใช้ได้ทุกคนที่มีความต้องการที่จะใช้บริการตรงนี้ค่ะ
สวัสดีครับ พี่ตั้มสุรชัยรุ่งเรืองกุลวณิชนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมพัฒนานักศึกษา กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับสำหรับส่วนที่รับผิดชอบของฝ่ายกิจกรรมพัฒนานักศึกษานะครับ หลักๆ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานกิจกรรมนักศึกษาขององค์การนักศึกษาสภานักศึกษา ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำว่านักศึกษาไปดูในส่วนของที่องค์การนักศึกษา แล้วก็สภานักศึกษาได้ทำวิทยาแนะนำ สำหรับในส่วนของฝ่ายกิจกรรมพัฒนานักศึกษาหลักๆที่นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องมากที่สุดก็คือเรื่องของการทำกิจกรรมเพื่อเอาไปบันทึกใน Activity Transcript นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง transcript ที่สำคัญควบคู่กับ transcript วิชาการ หลังจากที่นักศึกษาจบเป็นบัณฑิตราชมงคล เราก็จะมี transcript อยู่ 2 ใบก็คือ transcript วิชาการ ที่บ่งบอกว่าเราจบอะไรสาขาอะไร แล้วก็มีคุณวุฒิอะไรนะครับส่วน Activity Transcript หรือ Transcript กิจกรรม ก็จะบ่งบอกว่าเราผ่านกิจกรรมพัฒนาตัวเองอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้พาไปชมในส่วนของขั้นตอนในการบันทึกหรือการเข้าร่วมต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน สามารถติดต่อได้ทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับที่ 025494097 4098 แล้วก็ 5493671 อันนี้ทางโทรศัพท์ หรือทางแฟนเพจ Facebook ก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางของเพจกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้เช่นกันครับ